ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านและลูกค้าทุกท่านนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวส่งงานนะครับผายิงหนูนะครับส่งงานอยู่2กระบอกนะครับ ครับ ส่งงานให้ ลูกค้านะครับจังหวัดสมุทรสาครกับนครพนมนะครับ มาดูกระบอกแรกนะครับนี่ครับ กระบอกแรกนี้ส่งงานให้ลูกค้านะครับคุณสลายุทธนะครับ จังหวัดสมุทรสาครนะครับ บอกนี้นะครับ นี่นะครับตัวนี้จะเป็น ความยาว1 เมตรนะครับตัวนี้แล้วก็ฝั่งทองเหลืองนะครับ ร่องทองเหลืองนะครับ ไกเซฟนะครับแกะลาย checker นะครับ ตรงมือจับนะครับแล้วก็กระโจมมือนะครับตัวนี้นะครับ โจมมือก็ลาย checker ประมาณนี้นะครับ ตัดลายเส้นตรงกลางนะครับ ก็เวอร์ชั่นนะครับเพิ่มเส้นสายเข้ามานะครับเนาะตัวนี้ก็สามารถลดน้ำหนักได้นะครับเนาะ สำหรับเส้นสายเข้ามานะครับตัวนี้ครับ ก็ลดน้ำหนักได้นะครับสำหรับ ก็เพิ่มความสวยงามมานะครับแล้วก็ สามารถลดน้ำหนักได้นะครับเส้นสาย ครับไม่ใช่ว่า ทำขึ้นมาแล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับเนาะก็สามารถลดน้ำหนัก ของไอตัว นี่ครับผายิงหนูได้นะครับเนาะ ครับ สำหรับลูกค้าที่สั่งนะครับไอ แบบนี้นะครับเนาะ ราคาก็จะอยู่ที่ 2,100 นะครับรวมส่งนะครับเนาะเป็นราคาโอนนะครับตัวนี้ครับ เป็นร่องฝั่งทองเหลืองนะครับ ลาย checker ผมก็จัดให้เต็มรูปแบบนะครับครอบไกก็เป็นสแตนเลสนะครับ หรือว่าจะอลูก็ได้นะครับแล้วแต่ลูกค้าสั่งนะครับ ก็จะได้เวอร์ชั่นประมาณนี้นะครับตัวนี้จะเป็นไม้แดงนะครับเนาะไม้แดง ก็ทำสีลงไปนะครับเพิ่มความเข้มของสีเข้าไปนะครับไม้แดง ก็ลายไม้ก็โชว์เหมือนเดิมนะครับ ครับ 2,100 นะครับสำหรับราคานี้นะครับของแถมผมก็จะแถม ยางไปให้นะครับ ยาง12มิลรูใน3มิลนะครับยางตัวนี้เชือกก็คอมมานโดนะครับ เชือกเกี่ยวลูกดอกนะครับ ลูกดอกแถมไปให้2ลูกนะครับ ลูกดอกตัวนี้ก็ผมก็เชื่อมเองนะครับตัวนี้เป็นหัวพอกนะครับลูกดอกหัวพอกครับ เวลายิงเข้าดินเข้าอะไรก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับเนาะหัวพอกนะครับ หัวลักษณะหัวก็ไม่แหลมนะครับไม่แหลมเกินไปนะครับ หัวพอก นะครับ หัวพอก ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับความยาว75เซนนะครับที่แถมไปให้ลูกค้านะครับครับ นี่ครับ ไม้แดงลายเข้มๆนะครับนี่ก็จะตัดลายนะครับเพิ่มเส้นสายเข้าไปนะครับ นี่ครับ ตรงมือจับก็ประมาณนี้นะครับ ครับเพียวๆนะครับยกมือเดียวก็ได้สบายนะครับ ข้างเดียวนะครับ ก็เวลายิงก็ยิงข้างเดียวนะครับถนัดด้านไหนก็ยิงข้างนั้นนะครับ ถ้าจับ ทั้งกระโจมมือทั้งตรงมือจับตรงคอนะครับก็ เวลายิงออกซ้ายออกขวามีผลนะครับ จับข้างเดียวนะครับไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับลูกจะไปตรงนะครับ สำหรับการยิงหนูนะครับเนาะครับระยะประมาณ 3-5 เมตรนะครับระยะหวังผลนะครับ ยิงลูกเหล็กนะครับ ลูกเหล็กสันตอกก็ยิงระยะไม่ไกลนะครับสำหรับยิงหนูนะครับเนาะ สำหรับกระบอกต่อไปนี้ก็จะเป็นไม้แดงเหมือนกันนะครับไม้แดงก็เพิ่มความเข้มของสีเข้ามานะครับ ตัวนี้นะครับออกแดงๆดำๆเลยนะครับเนาะ ครับกระบอกนี้ก็ส่งงานให้ลูกค้านะครับคุณณรงค์กรนะครับ จังหวัดนครพนมนะครับ คันนี้ก็สั่งมาเกือบเดือนแล้วนะครับ สำหรับลูกค้าท่านนี้ครับ เวอร์ชั่นก็คล้ายๆกันนะครับไม้แดงเหมือนกันแต่ว่า ความเข้มของสีคนละแบบนะครับคนละแบบที่ผมทำลงไปแล้วก็ เป็นครอบไกคนละแบบนะครับตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับครอบไกอลูมิเนียม บอกแรกจะเป็นครอบไกสแตนเลสนะครับแล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับครอบไกนะครับ ก็อลูมิเนียมก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับนี่นะครับ ไกเซฟนกเหมือนกันนะครับ ไกเซฟบนนะครับ เจ้ามือก็จะทำประมาณนี้นะครับแหลมๆยาวๆนะครับตัดลาย1เส้นนะครับครับ กระบอกนี้ก็ลูกค้าสั่งความยาว75เซนนะครับเนาะ ยาว75เซนออกจะ สั้นๆนะครับไม่ยาวนะครับน้ำหนักเบาเลยนะครับเนาะสำหรับกระบอกนี้นะครับ ยิ่งมาลดน้ำหนักตรงนี้นะครับ ตรงช่วงไอ้ระยะ ไกลนะครับตัวนี้เนาะก็เบามาอีกเยอะนะครับนี่ครับ เยอะนะครับตรงกระโจมมือนะครับลดน้ำหนักลงมาเยอะเลยนะครับเนาะครับ ครับเยอะมากครับ ก็ฝังทองเหลืองเหมือนกันนะครับราคาเท่าเดียวกันนะครับเนาะ ไม่ว่าลูกค้าจะสั่งความยาวตั้งแต่75เซนไปถึง1เมตรนะครับราคาเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นร่องรางฝังทองเหลืองนะครับ 2,100 เหมือนกันราคาโอนนะครับถ้าปลายทางก็เพิ่ม200นะครับ สำหรับราคาปลายทางนะครับ แต่ถ้าร่องรางไม่ได้ฝังทองเหลืองก็อยู่ราคาประมาณ 1,800 นะครับ ถ้าเป็นร่องไม้ธรรมดานะครับ 1,800 ลายเช็คเกอร์ผมก็จัดให้ เต็มรูปแบบเหมือนกันนะครับ มันอยู่ที่ความแพงก็อยู่แพงตรงที่ ร่องทองเหลืองนะครับเนาะครับ สำหรับร่องไม้ก็จะถูกลงมานะครับประมาณ 200-300 บาทนะครับ ถ้าติดตั้งเลเซอร์ก็จะเพิ่มมาตามนะครับราคาเลเซอร์อีกนะครับ ครับ ถ้าลูกค้าสั่งนะครับ นี่ครับอีกฝั่งหนึ่งก็ประมาณนี้ครับ ขอบไกก็จะฝังลงไปนะครับขอบไก ลาย checker ผมจัดให้แบบลึกๆเลยนะครับเน้นๆลึกๆเลยนะครับ กันลื่นนะครับกันลื่นได้เลยนะครับสำหรับลาย checker นะครับที่แกะลงไปนะครับ ก็การทำก็ประมาณกับวันละกระบอกนะครับ ก็ใช้เวลาเหมือนกันนะครับเนาะสำหรับผายิงหนูนะครับเนาะ ช้าตรงแกะลาย checker อีกนะครับเนาะครับต้องใช้ความละเอียดนะครับในการทำนะครับ ครับผายิงหนูนะครับ ก็จัดส่งให้ลูกค้าวันนี้นะครับสำหรับทั้งสองท่านนะครับ ลูกค้าก็โอนให้เรียบร้อยทั้งสองท่านเลยนะครับเนาะเป็นราคาโอนนะครับ 2,100 นะครับ จะปลายทางก็ได้นะครับแต่แล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะครับครับไม่มีปัญหานะครับ ทั้งโอนทั้งปลายทางนะครับแล้วแต่ลูกค้านะครับ เบอร์โทร ID Line นะครับติดต่อนะครับ 0812815459 นะครับช่างมณเฑียรนะครับติดต่อโดยตรงได้หรือว่าแอดไลน์มาตามเบอร์ได้นะครับ 0812815459 นะครับช่างมณเฑียรนะครับ นี่ครับ ก็รอบต่อไปก็จะทำเป็นทรงกำคอนะครับลูกค้าสั่งกำคอประมาณ3กระบอกนะครับผายิงหนูนะครับ แล้วก็เป็น2ระบบอีก1กระบอกนะครับแล้วก็ที่เหลือผมจะทำเป็น ยิงปลานะครับที่ว่าลูกค้าสั่งนะครับ ถ้าเสร็จจากชุดกำคอแล้วก็จะ ทำผายิงหนูอีกนะครับเนาะครับ คิวงานก็ถ้าสั่งตอนนี้ก็ประมาณ1เดือนนะครับคิวงานนะครับสั่งตอนนี้นะครับ ระยะเวลาในการทำนะ1เดือนนะครับครับ ครับฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube หน้าไม้เชียงรายนะครับมีผลงานก็จะมานำเสนอเรื่อยๆนะครับ ครับฝากเข้าไปติดตามได้นะครับเนาะ ชอบรูปแบบไหนเข้าไปดูได้นะครับทั้ง ผายิงหนูทั้งหน้าไม้ยิงปลานะครับเนาะมีหลายรูปแบบรูปทรงนะครับที่ผมทำนะครับครับ สำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ